อ่าคนมีเส้นทางสายเดิมครับทางสายเดิมทางสายเก่านะครับ คนมีเส้น มาม่า ผักรวมนะครับ เราจะมาทานมาม่าผักรวมผักนึ่งเหลือตั้งแต่เมื่อวาน หอมหัวแดงกระเทียมขาดไปเสียไม่ได้นะครับ มาม่าผักรวมใบนางเลิศที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับ อ่าครับผม มาม่าซีอิ๊วขาวแค่นั้นเองครับ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ กินเรียบง่าย แน่นอนครับ หยับเข้าไป ใกล้ๆ เนี่ยใส่ผักก็ได้ ถั่วพู นะครับ หอมหัวแดง ช่วยให้โล่งจมูก สุดยอด กินมาม่า ร้อนๆเนี่ยระวังอย่างหนึ่งนะครับ ระวังร้อนนั่นนะครับ เป่าสักนิดหนึ่ง เราไม่ใช่ปรมาจารย์ความร้อนขนาดนั้นนะครับไม่มีวิชาปราบความร้อน กระเทียมหน่อย บุ๊บเข้าให้ ตามด้วยแครอท สดน้ำร้อนๆ มนุษย์เราเนี่ยมันอยู่ที่การฝึกตัวเองครับ ฝึกให้ตัวเองเนี่ย ทานแบบนี้กินของแบบนี้จนเกิดความเคยชินกินอย่างนี้จะเกิดความเคยชินก็จะเกิดความเคยชินในการกินอาหารนั้นๆเราเคย อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผมพูดใน คติส่วนตัวผมนะครับถ้าเราฝึกให้เราทานเหล้าฝึกให้เราทานเนื้อ สมองคนเราคิดร้อยแปดพันประการในแต่ละวินาทีครับ คิดอยากจะกินช้างกินเสือเสือดำเสือดาวเสืออะไรก็ไม่รู้ มันก็คิดร้อยแปดพันเก้าอยากจะลองอยากอย่าไปคิดเยอะ คิดในสิ่งที่ดี กินในสิ่งที่มีประโยชน์บางคนบางท่านบอกว่ากินได้ยังไง ไม่มีชูรส กินได้สิครับ เพราะผมทำให้มันไม่คาคอกินเลยถ้ามันมีประโยชน์ กินได้ยังไงไม่ใส่เกลือกินได้ยังไงใส่แค่ซีอิ๊วขาวอะไรอย่างนี้ กินได้สิครับเพราะเรามันไม่คาคอพูดง่ายๆ <laughs> มันกลืนลงไปได้ ฉะนั้น ในสิ่งที่เราชอบเราจะปรุงแต่งอย่างไรเราก็ปรุงแต่งไปเลยไม่เป็นไรสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเรา ทำให้มันกินได้ ทำให้มันเกิดความเคยชินแล้วมันก็จะเกิดความเคยชิน มันก็สิ่งใดที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนั่นคือสิ่งที่ผมจะทำในส่วนตัวผมณทุกวันนี้ นะครับเพราะว่า เราหันมองตัวเราแล้ว <laughs> ใบทองเนี่ยมันเริ่มจะเข้าสู่วัยที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักครับฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยต้องหา หาอะไรที่มัน มันไม่เกิดประโยชน์กับร่างกายให้มันน้อยที่สุดนะครับผมแต่จริงๆแล้วทานอาหารหลากหลายชนิดดีครับแต่ทานแต่พอควรนะครับทุกวันนี้แต่ก่อนผมหนักมื้อเช้าเบามื้อเที่ยงละมื้อเย็นถูกไหมครับ มื้อเช้าทานเยอะๆมื้อเที่ยงทานให้น้อยหน่อยมื้อเย็นนี่ไม่ต้องทานเลยถ้าเกิดอดไม่ได้แรกๆทำนะครับก็ดื่มน้ำมากๆนะครับอาจจะทานเป็นผลไม้หรือทานเป็นนมก็ได้แรกๆนะครับ ไวตามิล ยาคู พักหลังมายาคูก็ไม่ดีไวตามิลมันมีน้ำตาลอะไรที่ไม่มีน้ำตาลออกเพราะเรามีเบาหวานในตัวน้ำตาลในเลือดเยอะเพราะเรามีโรครุมเร้าความดันมีเกาต์กิ้วอะไรก็ว่าไปละของแสลงเน้นทานผัก แล้วทีนี้ น้ำหนักของเราเนี่ยครับ เล่าถึงเรื่องน้ำหนัก เป็นนิทานเรื่องยาวไปอีก น้ำหนักผมเนี่ย เดิมทีที่บอกว่าเก้าสิบกว่ากิโลอ้วนนะครับผม และน้ำหนักของคนเรามันจะลงมาอยู่ระดับหนึ่งพอลงมาอยู่ได้ระดับหนึ่งปุ๊บ มันก็จะอยู่ตัวทุกวันนี้ผมค่อนข้างว่าจะอยู่ตัวเลยนะครับไม่ไม่ขึ้นไม่ลงอยู่ที่ ลงไปต่ำสุดหกสิบสามเนี่ยก็เบาจัดเหมือนคนขาดสารอาหารผอมกระหล่องกล่องอะไรภาษาบ้านๆเราอะ ทุกวันนี้อยู่ที่หกสิบห้า หกสิบเจ็ด หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบเจ็ดขึ้นลงอยู่บริเวณนี้ครับไม่ขึ้นไม่ลงอะไรมากกว่านี้ผมทานมื้อเดียวครับตรงนี้พูดจริงๆครับ มื้อเที่ยงผมก็เน้นกินน้ำเน้นกินไข่อย่างเงี้ยเน้นกินผลไม้ถ้าอย่างทานนะครับส่วนมากก็จะไม่ค่อยทานเลย แล้ว มันไม่เกิดอาการหิวหิวแล้วกินทานน้ำมันเกิดความเคยชินมากกว่าตอนนี้ พอเกิดความเคยชินพอเราไปทานอาหาร มื้อเที่ยงเยอะมื้อเย็นจะไปทานนะครับ มันเกิดอาการวายท้องเหมือนจะอ้วกเหมือนวิงเวียน เป็นอาการอย่างนั้นครับ ใครที่ เอ่อทานคลีนอยู่ทานน้อยอยู่หรือว่าทำอย่างผมอยู่เนี่ยมีอาการอย่างนี้ไหมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนตัวผมเป็นอย่างนี้เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ผมยังงงตัวเองอยู่เหมือนกันว่าเออ อ้าว หรือว่ามัน เคยทานแบบนี้แล้วไปทานเนี่ยมันท้องเรามัน เคยชินอย่างนั้นแล้วหรือเปล่า อืม ทานเป็นประจำก็ไม่ค่อยดีนะครับมาม่า ผมทานเป็นประจำทุกวันทุกวันทุกวันติดต่อกัน นานๆเป็นอาทิตย์เลย ไม่ดี มาม่าเนี่ยเขาอืดไปดูดซับ น้ำในร่างกายเราออกหมด แล้วทำให้ผิวเราแห้ง ใบหน้าเป็นขุยเกิดรังแคส่วนตัวผมนะครับผมเป็นอย่างนั้นจริงๆ พอผมหยุดทานระยะหนึ่งเห็นไหมที่ผมไม่ลงคลิปครับหยุดทานไประยะหนึ่งเริ่มดีขึ้น ผมก็เลยมาทานอีกกลับมาอีกแล้วรอบหนึ่ง ร่างกายสุขภาพร่างกายของคนเราแตกต่างกันไปนะครับ บางคนทานทุกวันเป็นแรมปีก็ไม่เป็นไรนะครับ ผิวพรรณเราแตกต่างกันส่วนตัวผมเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แต่โดยรวมชอบครับ เพราะทานนี่เกิดความเคยชิน ในแต่ละมื้ออาหารทานอาหารให้มีผักดีที่สุด คนแก่บ้านเรา สมัยก่อนพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ยังจำท่านได้ ท่านก็ไปขายถ่านหมดแล้ว เพิ่นว่ากินข้าวในแต่ละคาบเนี่ยโอ้ยบ่มีผักกินข้าวบ่แซ่บเด้แกเขาจะไปหาเด็ดริมรั้วไม่ว่าเพราะยอดผักกระถินยอดอะไรก็แล้วแต่นะครับ มาจิ้มของแก <laughs> เราก็หาว่าแกเรื่องมากไม่ใช่เพราะผู้สูงวัยเนี่ย ระบบ การทำงานของร่างกายมันจะไม่เหมือน วัยรุ่นที่กำลัง ขึ้นใหม่ๆวัยกำลังเจริญเติบโตเนี่ย ระบบการทำงานของร่างกายมันทำงานดีแต่ส่วนวัยทองเลยทำงานเนี่ยไม่ค่อย work แล้วนะครับ ใครที่เป็นวัยทองจะรู้ดีครับ